โอ้ดูแม่งมันใส่กันยับเลย
ไม่ทุกคนเข้ากดก่อนนะ เข้ากดส่งทีมตัวเองออกไปด้วยนะ
ภารกิจมาแล้วภารกิจมาแล้วภารกิจสำนักรับแล้ว
เข้าไปตรงไหน
เข้ามาทีมปุ๊บแล้วก็กดจุดอะค่ะ
ส่งไปเราไปเรื่อยๆเราไปที่แรกเดียว
เข้าบุกอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันมาหาเรา
พี่ต้องกดยังไงนะแต้มพี่ถึงจะกดให้มันตัวเราออกได้
กดที่ไม่ใช่ที่สุด
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับกราบสวัสดีชาว NIGHT CROW ชาว Soul Land ชาว Ragnarok ชาว MMORPG กันด้วยนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกม Soul Land New World เช่นเคยนะครับวันนี้ ผมแม่งยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับตื่นมาตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็ไม่ได้อาบน้ำใส่ชุดนอนมาเพื่อจะมาอัดคลิป ต่อสู้เจียงหลิง แบบละเอียด ในที่เราลองกันเมื่อวานนี้ครับมาอธิบายแบบละเอียดอีกที ซึ่งได้ลองเล่นกันเมื่อวานนี้แล้วพอเข้าใจแล้วว่าแม่งต้องทำยังไงกันบ้างนะครับไปไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเราเข้าไปเลยกันดีกว่า ก่อนอื่นนะฮะมันก็จะอธิบายอย่างเช่นเคยตอนแรกๆก็คือทุกคนแต่มันจะมีอะไรหลายๆอย่างใหม่ตอนแรกๆทุกคน ต้องให้ลูกทีมนะฮะ ต้องให้ลูกทีมนะฮะส่งทีมแรกทีมรบที่หนึ่ง คุณต้องทำทีมรบที่หนึ่งให้เก่งเลยครับ ทีมรบที่หนึ่งจะเป็นทีมที่คุณเอาไปบุกพื้นที่ เอาไปแย่งพื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ที่ผมยึดมาเนี่ยเป็นสีเขียวอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ย ทีมที่หนึ่งต้องเอาเป็นทีมที่ เอาไปบุกพื้นที่นะฮะบุกพื้นที่ เพื่อจะเข้าไปยึดแร่หรือไปยึดประตูนะฮะทีมที่หนึ่งต้องเอาให้เก่งที่สุดนะฮะเพราะจะเป็นทีมบุกโจมตีพื้นที่จำไว้นะครับทีมที่หนึ่งเป็นทีมที่บุกโจมตีพื้นที่นะครับ ทีมที่สองต้องเป็นทีมที่แข็งแกร่งรองจากทีมที่หนึ่งนะฮะ ทีมที่สามถ้าไม่ใช่สุลต่านทีมที่สี่ถ้าไม่ใช่สุลต่านไม่ต้องเอาลงก็ได้ครับมันไปแพ้เขาเฉยๆทีมที่สองจะเป็นทีมกัน พื้นที่ เป็นทีมเอาไว้กันบ้านครับทีมที่สองจะเป็นทีมเอาไว้กันบ้านนะฮะเอาไว้กันพื้นที่รอบข้างแถวๆนี้ เอาไว้กันครับทีมที่สองทีมที่หนึ่งจะเอาไว้บุกนะจำไว้นะครับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดจะเอาไว้บุกพื้นที่ จะได้ชนะนะครับทีมที่สองเป็นทีมที่แข็งแกร่งรองลงมาเอาไว้กันพื้นที่ โอเคนะฮะก่อนอื่น เราต้องทำทีมและก็ส่งลงไป เหมือนเดิมครับส่งไหว้วานลงไปเอา อะไรอย่างนี้นะครับส่งไว้บานลงไปเพื่อจะได้เซตอะไรอย่างนี้นะฮะ ต่อมาฮะคนที่เป็นหัวกิว หรือรองกิว เราจะเซตจุดนะฮะเห็นไหมฮะเซตจุดเราจะเป็นผู้บัญชาการหลักใช่ไหมเราจะเป็นผู้บัญชาการใช่ไหม เซตจุดนะฮะจุดจะมีอยู่99จุด99จุดนะฮะ เซตจุด ปกติหลังบ้านเราควรเซตจุด กันบ้านเราไว้แค่นี้พอครับ ไว้แค่นี้นะฮะเอาประมาณไว้ว่า เซตจุดเส้นทางนะเซตกัน3 3อย่างนี้ก็พอครับเซตแค่ตรงนี้พอ ปั๊บปั๊บอย่างนี้นะฮะ เซตแค่กันฝั่งนี้เข้ามา เสร็จแล้วตรงนี้ อันนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะต้องเดินเราพยายามมุ่งไปเป็น สีเขียวนี่ฮะเห็นไหม เราจุด ผู้บัญชาการหัวกิวรองกิวจุดเพื่อให้ลูกกิวเดินตามเส้นนะฮะลูกกิวอย่าเดินแตกนะฮะลูกกิวควรต่อบุกพื้นที่ต่อแถวต่อขึ้นไปตามที่ผู้บัญชาการสั่งหัวกิวสั่งนะฮะ อย่าไปออกนอกนะฮะเพราะพื้นที่เรายึดได้แค่50พื้นที่นะฮะ50พื้นที่มันจะหมดมันจะเปลืองรอบทุกคนจะเดินได้อยู่15รอบนะฮะเราจะหยุด แต่สมมุติว่าเรายึดมาถึงนี่ ปุ๊บจุดต่อไปเราต้องจุด ตรงนี้ จุดเพื่อจะบุกพื้นที่คืนนะฮะ ให้ลูกน้องให้ลูกกิว เดินตามคำสั่งครับอย่าเดินนอกคำสั่งครับไม่งั้นมันจะหมดพื้นที่นะฮะเดินทางคำสั่งเดินตามคำสั่งมา เดินตามคำสั่งผู้บัญชาการเท่านั้นนะฮะ เพื่อจะได้ไม่ เสียเส้นทางฟรีๆเสียรอบฟรีๆ โอเคครับอย่าไปเดินตอกแตกแตกถงแตกแถวอย่าไปเดินนะฮะเรายึดพื้นที่ ประมาณว่าเรายึดพื้นที่ตามผู้บัญชาการสั่ง เสร็จแล้ว เราก็บุกแร่บุกแร่บุก นู่นนี่นั่นบุกเข้าประตูเมืองครับ แร่ มีประโยชน์อย่างไร แร่มีประโยชน์อย่างไรครับ เรายึดแร่ได้ใช่ไหมอันนี้คือเป็นพื้นที่ของเราแล้วยึดแร่ได้นี่ไงครับ แร่มีประโยชน์ตรงนี้ฮะเรามีค่ายหลักเราก็จะได้ เหรียญแรกอย่างนี้1เลเวลดินแดน ดินแย่เล็กได้2เลเวลคูณ2ดินแดงเลเวล3เป็นแร่ใหญ่ลงมาแร่เขียวจะเยอะสุดซึ่งนี้มันจะ ยึดพื้นที่ให้เต็มจริงๆมันต้องยึดให้เต็ม55นะแต่พวกผมยังยึดกันไม่เต็ม แล้วเราก็จะได้แบบเวลาสมมติเรานอนตื่นมาเรายึดพื้นที่ได้เราก็จะได้เหรียญตาตัวนี้ ครับ แล้วก็กดรับได้ปั๊บเห็นไหมครับมันก็จะได้เหรียญอย่างนี้มันเดินการตลอด24ชั่วโมงเราก็จะได้เหรียญถ้าเรายึดพื้นที่ได้เยอะ โอเคครับ เสร็จแล้ว เราก็จะ เราสามารถทำพื้นที่จุดๆไว้ให้เพื่อว่ากันไม่ให้เขาเดินเข้าได้นะครับกันเพื่อไม่ให้เขาเดินเข้าได้ แค่แบบว่า เดินตามจุดผู้บัญชาการสั่งเท่านั้นเลยครับแล้วทุกอย่างแม่งจะดีเองครับ อย่าไปเดินนอกจุดครับแล้วก็จะมีอย่างหนึ่งที่ผมเข้าใจนะครับคือปกติเรามีพื้นที่เดินได้50พื้นที่ใช่ไหมครับ55พื้นที่ใช่ไหมเอ้ย50พื้นที่แต่ถ้าสมมุติเราแย่งพื้นที่เขาได้ อย่างเงี้ย เราจะได้51พื้นที่แย่งขึ้นมาจะได้เป็นตีพื้นที่เขามาจะได้เป็น52พื้นที่อย่างเช่นของผมนี้มันเป็น55พื้นที่แสดงว่าผมไปยึดพื้นที่เขามาได้สิ่งที่เข้าใจไว้อย่างนั้นนะครับว่าสังเกตดูนะครับว่า ของผมมี55พื้นที่ ผมไปยึดครอบครองของเขามาได้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ ซึ่งถ้าเรายิ่งยึดของเขาได้มันก็จะได้เป็น1เป็น1เป็น1เป็นสมมุติเรามี50พื้นที่เราก็จะได้51 52 53 54ถ้าไปยึดพื้นที่สีม่วงอย่างเงี้ยหรือสีเขียวตรงนี้ของเขานะครับอันนี้อย่างที่เราเข้าใจนะครับว่ามันจะทำได้นะฮะ
A few moments later.
การดูว่าตรงไหนเราได้เท่าไหร่ได้แร่เท่าไหร่พื้นที่เราได้ยังไงยังไงให้กดซ่อนนะฮะกดซ่อนนี้นะครับแร่ตัวนี้เราได้3ตัวอื่นพื้นที่ปกติเราได้1แร่ฟ้าเราได้4แร่เขียวเราได้3แร่เล็ก แร่เล็กแร่เล็กได้2นี่ เราก็ยึดไปครับมีประโยชน์นะครับแร่ทุกแร่มีประโยชน์เพราะเราจะได้
สวยพี่สวย
สำรวจ เราจะได้สำรวจตรงนี้ครับเวลาเรานอนอย่างเงี้ยถ้าเรายึดได้เราก็ตื่นมาเราก็จะได้แร่ณตรงนี้ ณตรงนี้ไป ตื่นมาก็ได้ตาฟรีๆอ่ะพูดง่ายถ้าเรายิ่งยึดแร่ได้เยอะแร่4ได้เยอะแร่5ได้เยอะ อย่างข้างในเนี่ยมันเป็นแร่5ใช่ไหมโอเค ประมาณนี้เรื่องแร่กดซ่อนจะเห็นนะฮะมันจะเห็น ผู้บัญชาการก็มีหน้าที่ทำแค่นั้นแหละครับและลูกทีมก็เดินตาม เส้นทางที่หัวหน้าทีมมาร์กไว้การเดินตามเส้นทางก็คือเราจะสามารถเดินข้างๆสีเขียวได้ เรายึดพื้นที่แรกได้ใช่ไหมเราก็จะเดินเราจะสามารถ เดินต่อกับพื้นที่ว่างๆเนี่ยตรงสีเขียวข้างๆสีเขียวนี่ออกมาได้ แต่แนะนำให้เดินต่อแถวขึ้นไปครับ ต่อแถวขึ้นไปสมมุติสีเขียวของเราจุดอยู่ตรงนี้เราก็เดินมาลุกลามของเขาตรงสีม่วงตรงนี้เลยครับ มาบุกตรงนี้เลย ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราบุกเขาได้จากปกติเรามี55เรามี55พื้นที่เห็นไหม เราจะได้56พื้นที่หรือไม่ถ้าเรายึดสีม่วงได้มันจะเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะดูจากแผนที่แล้ว มันมีคนยึดได้60เห็นไหม ใช่ของเรามี55ยึดได้ทั้งหมด55ผมว่าถ้าเรามายึดสีม่วงเนี่ยเราน่าจะได้เป็น60ได้ถึง60 70เลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะทุกคน ต่อจากคราวนี้คือ การที่ สมมุติว่าบล็อกเราหมดบล็อกเราหมดนะฮะหัวกิวรองกิวสามารถไปแก้บล็อกออกได้นะฮะนี่ฮะบล็อกตัวที่ไม่สำคัญบล็อกที่ไม่สำคัญก็อย่างเช่นเนี่ยบล็อกตัวนี้ไม่สำคัญแล้วเรากดละทิ้งไปครับบล็อกก็จะเพิ่มขึ้นมาให้เรามาต่อบล็อกได้ ต่อบล็อกได้ถ้าเราไม่ได้ไปตีพื้นที่นะฮะถ้าสมมติเราไปตีพื้นที่เราน่าจะได้พื้นที่เพิ่มนะฮะสมมติอย่างนี้เรามาบุกพื้นที่สีม่วงอย่างเงี้ยปั๊บ เราก็อาจจะได้พื้นที่เป็นจาก50จาก55เป็น56ยึดพื้นที่ไปเรื่อยๆยึดพื้นที่ไปเรื่อยๆเราก็น่าจะได้พื้นที่เยอะขึ้นไปเรื่อยๆ ดูจากในแผนที่นะครับเห็นไหมที่หนึ่งนะเขาได้60แต่ตอนนี้กิวผมนะมีแค่55กิวผมนี่มีแค่55ถ้าเรายึดขึ้นไป เราอาจจะได้56 57ถ้ามายึดพื้นสีม่วงพื้นที่สีม่วงอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ ไอเส้นทางเนี่ยให้ลูกกิวเดินตามนี้ถ้าแตกแยกก็เดี๋ยวจะถ้าแตกแยกคือบล็อกหมดแน่ครับลูกกิวทุกคนก็ควรที่จะต้องเดินตามหัวหน้ากิวสั่งนะครับทุกคน แร่มีประโยชน์แน่นอนครับเราเดินผ่านแร่เลยแร่มีประโยชน์ตรงนี้แหละครับนี่เราจะได้ตรงนี้แหละครับเรานอนเราตื่นมาเราได้แน่นอนแร่เนาะ ยึดไปนะครับครับวันนี้ อธิบายพอคร่าวๆเดี๋ยวเรา มาเล่นกันอีกวันนี้ เราเข้ามาหากันดูว่าอีกวันนี้ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับบ๊ายบาย